รัฐบาลพร้อมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและศักยภาพในทุกด้าน เพื่อสร้างความเชื่อมั่น ดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลก ส่งแรงขับเคลื่อน GDP ให้โตได้ร้อยละ 2.5 ถึง 3.5 ในปีนี้
วันนี้ในงาน Ignite Thailand Invest in Endless Opportunity ที่จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ โอกาสการลงทุนไร้ขีดจำกัดในประเทศไทย โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการลงทุนและเศรษฐกิจทั่วโลกเป็นสิ่งท้าทาย โดยเฉพาะการหาช่องทางให้เกิดการลงทุนใหม่ๆ ต้องดึงนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาเพื่อสร้างโอกาส เปลี่ยนความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก โดยมีหลายภาคส่วนร่วมมือกันอย่างบูรณาการ ทำให้รัฐบาลต้องสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั่วโลกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าลงทุน เป็นประเทศแห่งโอกาส มีความพร้อมของประเทศ และคนที่จะพัฒนารองรับโอกาสใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการลงทุนในระยะยาว ขณะนี้รัฐบาลได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญรองรับการลงทุน ทั้งรถไฟความเร็วสูง รถไฟทางคู่ การพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังในระยะที่ 3 มีมูลค่าการลงทุน 150,000 ล้านบาท การขยายท่าอากาศยานเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งมีโครงการแลนบริดจ์ยังได้รับความสนใจจากประเทศจีน รวมถึงประเทศอื่นๆ เชื่อว่าหากโครงการนี้สำเร็จ ไทยจะเป็นศูนย์กลางทางการค้าของภูมิภาค
ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราพยายามจะดึงนักลงทุนจากต่างชาติเข้ามาให้เยอะมากขึ้นเพื่อที่จะสร้างโอกาสให้กับประเทศของเราค่ะในฐานะของผู้นำรัฐบาลเราก็ต้องพยายามที่จะเปลี่ยนความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกให้เป็นโอกาสของประเทศให้ได้เปลี่ยนได้อย่างไรทำได้อย่างไรจริงๆเรามีหลายภาคส่วนด้วยกันที่ช่วยร่วมมือกันนะคะเพราะว่าอย่างที่เคยพูดไปในหลายเวทีค่ะว่าการใช้ภาครัฐอย่างเดียวภาคเอกชนอย่างเดียวหรือภาคประชาชนอย่างเดียวก็จะไม่สามารถเกิดการลงทุนเกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างเป็นก้าวสเต็ปที่ใหญ่ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องอาศัยความร่วมมืออย่างบูรณาการค่ะซึ่งรัฐบาลเองนะคะก็แสดงความมั่นคงชัดเจนตลอดนะคะว่าเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้คนทั่วโลกทราบว่าประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่น่าลงทุนเป็นประเทศแห่งโอกาสมีทั้งคนพร้อมทรัพยากรพร้อมศักยภาพของประเทศและของตัวบุคคลเองเราก็ต้องแสดงความพร้อมตรงนั้นให้ชัดเจนค่ะ
ขณะที่นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวในงานเดียวกันว่ารัฐบาลจะเรียกความเชื่อมั่นของทุกภาคส่วนให้กลับคืนมาโดยเฉพาะการแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจไทยมีโอกาสและแนวโน้มเติบโตในอนาคตซึ่งจะสะท้อนจากตัวเลขการลงทุนการจ้างงานการผลิตและการส่งออกทั้งนี้มองว่าไทยมีโอกาสในช่วงที่มีความกดดันระหว่างภูมิรัฐศาสตร์ขึ้นซึ่งทำให้ประเทศไทยกลายเป็นทางเลือกของนักลงทุนเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นซึ่งรัฐบาลจะผลักดันเศรษฐกิจให้กลับมาโตได้ร้อยละ 3.0 ถึง 3.5 ตามศักยภาพที่แท้จริง
ส่วนใหญ่ที่เขาทำกันมาก็จะตั้งไว้อยู่ประมาณถ้าเอากว้างๆเลยนะครับ 2.5 ถึง 3.5 โดยประมาณที่เขาตั้งกันไว้เราก็มาดูเก่าซึ่งเป็นโมเมนตัมเดิมเนี่ยเราสามารถทำได้2ไตรมาสสุดท้ายที่ 3 กับ 3.2 อันพยายามจะ keep โมเมนตัมนี้ไปจนกระทั่งเงินลงทุนใหม่ๆเข้ามาการจ้างงานใหม่เข้ามาก็จะดีเพราะฉะนั้นถ้าเรา keep โมเมนตัมก็คือว่า 3 3.2 เราถึงตั้งไว้ 3 ทีนี้ถ้าเราทำอะไรที่มันเข้มงวดขึ้นผลักดันมากขึ้นแน่นอนครับเราก็จะไปตั้งเป้าให้กับคนที่ทำงานเนี่ยแต่ละคนเพื่อจะดันขึ้นไปให้ใกล้ 3.5 ให้ได้
พร้อมกันนี้นายพิชัยยังกล่าวอีกว่าในปี 2567 ถือเป็นปีที่มีมูลค่าการขอบัตรส่งเสริมการลงทุนจาก BOI กว่า 30,000 ล้านดอลลาร์ สูงที่สุดในรอบ 10 ปี ดังนั้นในวันนี้ไทยจะต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นและสื่อสารกับนักลงทุนเหล่านี้อย่างชัดเจน ว่ารัฐบาลกำลังให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนการลงทุน และทำให้พวกนักลงทุนมั่นใจว่าการลงทุนในไทยแล้วจะประสบความสำเร็จ ชวิสา ประทุมมา รายงาน